เชียงใหม่หนึ่งในจังหวัดที่ต้องประสบพบเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างอุทกภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเป็นชะตากรรมที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จากการเปิดเผยข้อมูลของสำนักชลประทานที่ 1 นับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกข้อมูลระดับน้ำในแม่น้ำปิงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2464 แม่น้ำปิงเคยเอ่อล้นท่วมเมืองเชียงใหม่มาแล้วมากกว่า 10 ครั้ง ตัวอย่างอุทกภัยที่เกิดขึ้นและยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวเชียงใหม่ไม่รู้ลืม เริ่มด้วยเหตุการณ์เมื่อปี พ.ศ. 2548 เมื่อแม่น้ำปิงเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมเมืองเชียงใหม่ถึง 4 ครั้งในปีเดียว สร้างความเสียหายแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาท รอบแรกเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมมวลน้ำก้อนที่ 2 มาอย่างต่อเนื่องในต้นเดือนกันยายน รอบที่ 3 เกิดขึ้นในเดือนเดียวกันช่วงปลายเดือนกันยายน และมวลน้ำก้อนสุดท้ายรอบที่ 4 มาในช่วง 27 กันยายนถึง 3 ตุลาคมครับ โดยมีสาเหตุมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำและพายุโซนร้อนวีเซนเตและพายุไต้ฝุ่นดอมเรพัดผ่านภาคเหนือทำให้เกิดฝนตกหนักจนปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงและลุ่มน้ำสาขาเพิ่มสูงขึ้นจนทะลักท่วมเมืองครับซึ่งในน้ำท่วมรอบที่ 4 ของปีนั้นระดับแม่น้ำปิงเพิ่มสูงสุดถึง 4.93 เมตรพื้นที่การเกษตรเสียหายมากกว่า 15,000 ไร่บ้านเรือนราษฎรเสียหายหนักกว่า 1,000 ครัวเรือนสะพานและอ่างเก็บน้ำเสียหายกว่า 10 แห่งย่างเข้าสู่ปีพ.ศ. 2554 เป็นปีแห่งหายนะปีที่เชียงใหม่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมสูงที่สุดซึ่งเป็นในช่วงเดียวกับที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับเหตุการณ์มหาอุทกภัยในรอบศตวรรษพายุโซนร้อนไหถางได้พัดผ่านภาคเหนือจนส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขึ้นในเมืองเชียงใหม่เหตุการณ์ครั้งนี้ระดับในแม่น้ำปิงเพิ่มสูงขึ้นถึง 4.94 เมตรถือว่าสูงสุดในรอบหลายปีสร้างความเสียหายไม่ต่ำกว่า 11,000 ล้านบาทมาต่อในปีพ.ศ. 2565 พายุดิเปรสชันโนรูได้ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักระดับในแม่น้ำปิงเพิ่มขึ้นถึง 4.65 เมตรมวลน้ำมหาศาลเอ่อทะลักเข้าท่วมเมืองเชียงใหม่ช่วงเดือนตุลาคมสร้างความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทนักท่องเที่ยวจำนวนมากยกเลิกการเข้าพักโรงแรมในเชียงใหม่จากสถานการณ์น้ำท่วมแม้ระดับน้ำจะไม่สูงเท่าแต่กลับมีพื้นที่ประสบภัยมากกว่าเหตุการณ์เมื่อปีพ.ศ. 2554 เดินทางมาถึงปี 2567 ที่ถือว่าทุบทุกสถิติการเกิดอุทกภัยที่จังหวัดเชียงใหม่เคยประสบมาโดยตลอดหลายสิบปีน้ำท่วมสูงสุดถึง 5 เมตรครึ่งถือเป็นมหาอุทกภัยช่วงปลายเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมคาดว่าสร้างความเสียหายไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาทน้ำที่ไหลล้นตลิ่งขึ้นท่วมรอบตัวเมืองเชียงใหม่ ทั้งย่านที่พักอาศัย ย่านธุรกิจการค้า ที่ไหนที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมหลังจากเจอกับมวลน้ำก้อนใหญ่ก้อนนี้ครับ ถึงแม้ว่ามหาอุทกภัยครั้งนี้ได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความสูญเสียก็ยังคงวนเวียนอยู่ภายในใจของทุกๆคน และชาวเชียงใหม่ในทุกวันนี้ก็ยังคงต้องจับตาเฝ้าระวัง ท่ามกลางสภาพอากาศที่ยังคงมีความแปรปรวนอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นอย่างที่ไม่ทันตั้งตัว